อำเภอเมืองอ่างทองครับได้มีการจัดประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านครั้งที่ 12 ประจำปีพุทธศักราช 2555 เมื่อวันจันทร์ที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 เวลา 9 นาฬิกา นายปริญญาเขมชิต ป้องกันจังหวัดอ่างทอง รักษาการในตำแหน่งในอำเภอเมืองอ่างทอง ได้เป็นประธานในการประชุมประจำเดือนของกำนันผู้ใหญ่บ้านครั้งที่ 12 ประจำปีพุทธศักราช 2555 ณ หอประชุมอำเภอเมืองอ่างทอง นายฉัตรชัยเย็นสวง ปลัดอำเภอ หัวหน้าฝ่ายความมั่นคง ได้กล่าวนะครับว่า บทบาทของกำนันผู้ใหญ่บ้าน คือการสร้างความรัก ความสามัคคี และสร้างความเป็นปึกแผ่น ในการบริหารราชการแผ่นดินทั้งในส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้ประชาชนให้มีความอยู่ดีกินดี และไม่เดือดร้อนเมื่อเกิดวิกฤต กำนันผู้ใหญ่บ้านถือได้ว่าเป็นตัวแทนของกระทรวงมหาดไทย จึงเป็นผู้นำตำบล ผู้นำหมู่บ้าน ที่ต้องมีบทบาทสำคัญในการประสานประชาชนในพื้นที่ให้เกิดความรักความสามัคคี ซึ่งในครั้งนี้นะครับ ได้มีการจัดพิธีประดับขีด และมอบหนังสือสำคัญการเป็นผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจำนวน 5 คน ได้แก่ นายธนวันบำเทิง กำนันตำบลจำปาหล่อ ได้รับตำแหน่งเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 นายอานันต์ เกลี้ยงสะอาด กำนันตำบลคลองวัว ได้รับตำแหน่งเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 นายชิติพันธ์ ผู้อ่อน สารวัตรกำนันตำบลหัวไผ่ ได้รับตำแหน่งเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 นายเสถียร หวบเจริญ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 2 ตำบลย่านซื่อ ได้รับตำแหน่งเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 และนายเสวก สินทุสุวรรณ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 2 ตำบลย่านซื่อ ได้รับตำแหน่งเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 อีกทั้งในครั้งนี้นะครับ ได้มีกิจกรรมกล่าวปฏิญาณตน เพื่อยุติความรุนแรงต่อเด็ก สตรี และความรุนแรงในครอบครัวด้วย